ข่าวด่วนกันทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับป๋าเอกชัยศรีวิชัย ถึงต้องนัดบอสโจยมนินทร์และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทานข้าวนะครับเรียกได้ว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็เดินทางไปกับพ่อโจครับ เพื่อที่จะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเครือเมเจอร์นะครับ วันนี้วินาทีที่ป๋าเอกชัยศรีวิชัย เจอบอสโจยมนินทร์ครับ ถามหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยนะครับ แล้ววันนี้บอสโจเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นะบอกว่าขอกำลังใจด้วยครับ วันนี้มาเจอผู้หลักผู้ใหญ่คุยหนังคายอ้อนั่นเองครับ และวันนี้บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนก็ได้มีการนัดทานข้าว รวมถึงอุ๋งอิ๋งพ่อนนท์แม่บีด้วยวันนี้ที่พวกเราได้เห็นบรรยากาศนะครับ โอ้โหนะวันนี้ใครที่เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอยู่ในระแวกนั้น ก็อย่าลืมไปทักทายน้องด้วยกันแล้วกันนะครับทำไมป๋าเอกชัยศรีวิชัยถึงได้นัดเจออุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ เดี๋ยวเราจะไปฟังพี่ท็อปสราวุธนะครับ พูดให้กับพวกเราได้ฟังผ่านรายการคุยข้างสตูนะครับ จะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ความคืบหน้าจากภาพยนตร์เรื่องขายอ้อถึงแฟนๆชาวคนลูกทุ่งกันหน่อยหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมในช่วงเย็นๆครับเอกชัยศรีวิชัยนะครับได้โทรชวนบอสโจครับไปทานข้าวที่บ้านแต่ว่าการไปเจอกันและไปทานข้าวในครั้งนี้นะครับจะเป็นการคุยงานลงรายละเอียดลึกๆผมว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากแน่ๆนะครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเราเห็นว่าเอกชัยศรีวิชัยนั้นได้ไปเยี่ยมกองถ่ายนะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับซึ่งผมไปดูนะครับว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยเขาแบบทำกันจริงจังขนาดไหนเพราะว่า ฝีไม้ลายมือการกำกับหรือว่าการสร้างภาพยนตร์ของป๋าเอกหรือว่าเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเพราะว่ามีผลงานหลายๆผลงานนะครับที่เคยสร้างมาแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่สร้างหนังด้วยจิตวิญญาณครับและในครั้งนี้ก็ไปเยี่ยมกองถ่ายคายอ้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าป๋าเอกค่อนข้างมั่นใจครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ชั้นดีและก็เรียกว่าคุณภาพ production ถึงอย่างแน่นอนการไปคุยกันการไปทานข้าวกันในวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมที่บ้านของเอกชัยศรีวิชัยซึ่งอยู่แถวๆลำลูกกาคลองสี่นะครับก็คงจะลงรายละเอียดลึกๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดวันฉายสายหนังแล้วก็รวมทั้งการเตรียมตัวสำหรับการวางแผนในการโปรโมทนะครับซึ่งต้องทำล่วงหน้าบางคนบอกโอ้ยอีกตั้งไกลหนังจะฉายสิ้นปีมาคุยอะไรกันเดือนตอนเดือนมกราคมแบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับการถ่ายทำก็ถ่ายกันไปเพราะหลังจากที่ถ่ายเสร็จก็ต้องไปสู่การตัดต่อสู่การทำ post production แล้วก็รวมทั้งในส่วนของการทำสกอร์เพลงประกอบต่างๆการเกรดสีนะครับหรือว่าการดูว่าเอ๊ะตรงไหนที่มันโอเคต้องถ่ายซ่อมอะไรอย่างไรบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนในงาน production ส่วนในงานของสายหนังแล้วก็เตรียมโรงต่างๆต้องจองแล้วนะวันนี้นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า คนที่สร้างหนังตามค่ายต่างๆ บริษัทต่างๆ บริษัทดังๆ ทั้งบริษัทเล็กและบริษัทใหญ่ ก็เตรียมตัวจะลงจอฉายกันตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวา เช่นเดียวกับบอสโจที่มีความมุ่งหวังว่าจะเอาคายอ้อเข้าโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยให้ได้ประมาณเดือนพฤศจิกายน นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตามองเลยก็คือเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมตัวที่จะไปเล่นหนังของป๋าเอก และตอนนี้แน่นอนที่สุดสาวอีสานกับเรื่องราวของหนุ่มใต้จะต้องมาเจอกัน เห็นแว่วๆว่านะครับว่าป๋าเอกของเราเนี่ยวางตัวพระเอกแดนใต้ไว้แล้ว ที่จะต้องมาเจอกับอุ๋งอิ๋งด้วยเอาละสิ
โอ้โห
งานนี้รับรองว่าสนุกสนานแน่ แม่แม่พ่อพ่อแฟนคลับของอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรรอเลยครับ รับรองว่าป๋าเอกจับแล้วรับรองว่าปังแน่ๆนะครับ งานนี้เป็นการ blend เอาวัฒนธรรมทั้งฝากฝั่งอีสาน และวัฒนธรรมของทางใต้มาเจอกันในภาพยนตร์ของเอกชัยศรีวิชัย ซึ่งจะเกิดขึ้นและมีการคุยกันในวันพรุ่งนี้ครับ จับตามองและติดตามที่เพจคนลุกทุ่ง
อ่านะครับทุกคนก็โอ้โหพี่ท็อปสราวุธพูดเอาไว้ซะนะทุกคนลองไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับที่ แฟนเพจคนลุกทุ่งนะครับทุกคนแล้วก็คุยข้างสตูต้องบอกว่าโอ้โหนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็คือเข้าไปถล่มคอมเมนต์กันรัวๆอยากจะดูแล้วตอนนี้ภาพยนตร์คายอ้อและต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้บอสโจโยมนินครับก็ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการเข้าไปเนาะหาผู้หลักผู้ใหญ่ในเครือเมเจอร์นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็มีการวางแผนวางแผนต่างๆในการเคาะวันเข้าฉายในโรงภาพยนตร์อะไรต่างๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อีกหนึ่งคนที่นะครับทุกคนได้แบบว่าเหมือนกับอยู่คร่ำหวอดในวงการนั้นคือป๋าเอกชัยศรีวิชัยครับที่ได้มีการเข้ามาครับทุกคน collab กันกับบอสโจในครั้งนี้ซึ่งทางด้านป๋าเอกเนี่ยเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยเป็นหนังเป็นภาพยนตร์น้ำดีแน่นอนแล้วก็สามารถนะครับทุกคนต่อยอดไปได้ไกลแน่นอนครับและนี่คือขอให้พ่อโจประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วยกันแล้วกันฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเข้ามาอวยพรกันหน่อยนะครับทุกคนซึ่ง ต้องบอกเลยว่าวันนี้พ่อโจก็โพสต์เอาไว้เนาะบอกว่าขอกำลังใจจากทุกคนด้วยซึ่งวันนี้มีพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนรวมถึงบอสโจโยมนินด้วยนะครับที่เข้าไปพูดคุยงานกับวันนี้และอาจจะไปต่อที่บ้านของป๋าเอกชัยศรีวิชัยและที่สำคัญเลยคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้เป็นนางเอกนะทุกคนของป๋าเอกชัยศรีวิชัยหนังใต้ด้วยและตอนนี้เหมือนกับกำลังเฟ้นหาเนาะสำหรับทางด้านพระเอกหนุ่มภาคใต้ที่จะมาคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้โหทุกคนขนลุกแล้วว่าเนี่ยเห็นไหมครับมันต่อยอดและที่ที่สำคัญเลยคือพ่อโจเขาวางแผนวางแผนต่างๆครับให้กับทางด้านลูกสาวเนี่ยเอาไว้แล้วนะครับทุกคนเขาวางแผนวางแผนให้กับลูกสาวเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็เรามองว่า นี่คือสิ่งที่พ่อทำให้ลูก เพราะฉะนั้นทุกคนสนับสนุนครับ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับนะใครที่บอกว่าไม่เคยเข้าโรงภาพยนตร์มา ยี่สิบสามสิบ ปีต่อไปนี้แหละ คุณจะได้เข้าไปในโรงภาพยนตร์บ่อยๆ แน่นอน เพราะว่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้เป็นนางเอกหนังแล้วนี่นะครับ แล้วก็วันนี้ครับทุกคนเนาะเขาก็มีการวางแผนวางแผนอะไรต่างๆ ในการทำภาพยนตร์ตั้งแต่ต้นปีมกรานี้แหละที่พี่ท็อปสราวุธได้มีการพูดเอาไว้ เพราะว่าการทำหนังไม่ใช่เรื่องง่ายครับทุกคนกว่าจะมาเป็นหนังเรื่องนึงเนี่ยต้องวางแผนวางแผนวางการตลาดเอาไว้แบบข้ามวันข้ามปีเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ภาพยนตร์คายอ้อขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้นะอุ้มอิ้มก็มีโอกาสเข้าไปคอมเมนต์พ่อโจแล้วว่าขอให้วันนี้เนี่ยทุกอย่างราบรื่น นะครับสมหวังทุกประการนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นเหมือนที่พ่อโจเนี่ยได้ปรารถนาเอาไว้ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทุกคนได้ปรารถนาเอาไว้นะกับภาพยนตร์คายอ้อนะครับทุกคนอ่ะเนี่ยเจอกันแล้วป๋าเอกเจออุ๋งอิ๋งแล้วนี่มีกอดหลานสาวด้วยลูกสาวด้วยน่ารักมากนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะอุ๋งอิ๋งใส่แมสด้วยพ่อโจก็ใส่แมสเห็นไหมครับเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเนาะวันนี้ฝุ่นเยอะมากที่กรุงเทพมหานคร และที่สำคัญวันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันกับลูกสาวด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์อ่ะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนเนาะที่ป๋าเอกคุยกับลูกสาว
ไปตลอนตลอนกับเราที่อีสาน
แมน
นี
รับบ่ล่ะรับบ่ล่ะให้ไปบ่
่ นี่
ฮะ ก็บอกหน่อยก็บอกหน่อยไปเราขึ้นไปข้างบน
บ้านนี่ ไปเราเดี๋ยวไปหาผู้หลักผู้ใหญ่โอ้
ขึ้นไปเทิงขึ้นไปเทิง
หนานวลสว่างเนาะหนานวลสว่างเขาจัวคน ราศีจับขากว่าไม่หน่อยไหม
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับ